สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube สุหันษาพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดปราจีนแล้ว ระหว่างเดินทางเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ แต่ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ เราก็จะตรวจเนี่ยค่ะ อ่ะโควิดก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจกันเลยนะคะ ก่อนจะตรวจเราก็จะล้างมือก่อนนะคะ ให้สะอาดก่อนนะคะ ก็จะมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้เทสนะคะ อันนี้จะเอาน้ำน้ำเอ่อที่แหย่เข้าไปใส่ในนี้ เดี๋ยวเราก็นะคะ อันดับแรกเราวางไว้ก่อนนะคะ เราก็จะเปิดอันนี้ก่อนเพื่อที่จะปั่นจมูกนะคะ อันนี้ก็จะมีที่พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่ในนี้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ซื้อที่ร้านเภสัชร้านยาเลยนะคะ เราก็จะแหย่เข้าไปคุณหมอบอกว่าสองเส้นค่ะ โอ้โห เจ็บมากโอ้ยเจ็บมาก อือหือ โอ้ อีกทีหนึ่งค่ะ ปั่นเราก็จะหมุนหมุนหมุนนะคะ ข้างนี้อีกทีหนึ่ง หมุน หมุนไปเลยนะคะ แสบมากเลยค่ะ นี้เราก็จะเอาตัวที่เราปั่นเสร็จนะคะ มาใส่ในนี้ค่ะ เราก็จะคนคนคนนะคะ คนคนคนเพื่อที่จะให้อ่าที่เราปั่นลงไปอะค่ะ มันเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ หลังจากนั้นพอเราคนคนคนอย่างนี้นะคะ ให้มันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวจุ๊บที่เขาให้มาตัวนี้นะคะ หยอดเข้าไปนะคะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เราใช้หยอดที่จะเทสนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่านี่นะคะ เราก็จะหยอดตัวนี้ลงไป ลงไปในนี้นะคะอ่าแล้วเราก็จะทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทิ้งไว้ค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะค่ะ ให้อ่าเดี๋ยวขอวางข้างล่างนะคะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่า อยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านไป เราก็ต้องตรวจให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราตรวจเสร็จแล้วเราจะใส่ในนี้ แล้วคุณพี่ร้านเภสัชท่านก็บอกว่าพอเสร็จแล้วเราต้องเอาไปแช่ซันไลต์ฆ่าเชื้อแล้วเราถึงจะเอามาใส่ถุงแล้วถึงจะทิ้งขยะได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นขยะติดเชื้อที่อันตรายต่อคนอื่นนะคะ ต่อคนที่มาเก็บขยะนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ โอ้ผ่านแน่นอนค่ะ เพราะว่าสุเป็นคนไม่ไปไหนแล้วก็ระมัดระวังตัวมากๆ ยังแสบจมูกอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปลอดภัยแน่นอน จืด นี่ค่ะ เอฟ ซี ผลที่ออกมาก็คือ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ก็คือแค่ขีดเดียวนะคะ เป็นขีดเดียวนะคะ มีขึ้นขีดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นกล้องที่แบบอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวขอเอามาให้ดูใกล้ๆนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ผลที่ออกมาก็คือ จะขึ้นแค่ขีดเดียว นะคะ ผลจะขึ้นมาแค่ขีดเดียว เย้ แล้วก็ไปต่อคุณไม่ท้องนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เราจะไปดูว่า จะจะไปถึงบ้านตอนไหน ตอนนี้อยู่ที่ในเมืองนะคะอำเภอเมืองปราจีนนะคะ เราก็ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เข้าไปที่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนเวลาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ขอขับรถเดินทางก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมา อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้อีกประมาณสัก สองกิโล ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกถนนเส้นสุวรรณ สุวรรณสอนนะคะ เป็นจากตัวเมืองปราจีนออกไปที่จะไปอำเภอประจันตคามนะคะ แต่บ้านของสุก็จะถึง ก่อนนะคะ ก่อนถึง อำเภอประจันตคามนะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างปราจีนกับอำเภอเมืองปราจีนกับเอ้ย อำเภอเมืองกับอำเภอประจันตคามนะคะ ซึ่งอำเภอประจันตคามเป็น อ่าจะอยู่เป็นอำเภอเล็กๆอะค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะ อีกประมาณหนึ่งกิโลก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ นี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่า หน้าบ้านนะคะ จะเป็นนาท้องนานะคะ ที่พ่อปลูกไว้นะคะ อันนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นของญาติกันแต่ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นข้างในไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ธรรมชาติค่ะ ดีใจมากที่กลับบ้านมา อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านญาติๆกันนะคะ โอเคนี่นะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะ ถึงบ้านแล้ว เราก็จะเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ โอ้ บ้านนู้นนะคะ หลังสีเขียวเขียว นู่นนะคะ ทางเข้าบ้าน นี่นะคะ จ้า นี่ก็จะเป็นบ้านสุนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้าน นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่บ้านนะคะ ก็จะมี ต้นไม้ ที่พ่อกับแม่เขาจะปลูกไว้ นี่ มีขายนะคะ ปลูกขายด้วยนะคะ แล้วก็ที่บ้านจะทำไม้กวาดอย่างนี้นะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าว นี่ก็จะเป็น เอ่อทางมะพร้าวที่เราซื้อมา นี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่พ่อกับแม่เขาเพาะไว้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ สนใจ สั่งซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายรูปแล้วโพสต์ลง ใน เพจนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระดาษนะคะ ต้นใหญ่มาก เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณรอบๆบ้าน จะร่มรื่นค่ะที่บ้านที่อยู่ นี่เป็นทางที่เราขี่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสุนะคะ ข้างๆนี้ ก็จะเป็นบ้านคุณปู่ นะคะ เนี่ย หลังนู้นนะคะ เราจะพาไปดูบ้านคุณปู่นะคะ อันนี้ยังอยู่ในบ้านสุอยู่ จะเป็นบ้านคุณปู่ นะคุณปู่ซึ่งคุณปู่อยู่คนเดียว เพราะว่าคุณย่าเสียแล้วนะคะ นี่จะเป็นบ้านคุณปู่ นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวมีอะไร ก็จะถ่ายคลิปให้ดูถ้าพรุ่งนี้บุญกฐินนะคะ สะดวกที่จะถ่ายก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี ดู จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกฐินด้วยกันนะคะ สรุปแล้วคือสู่กลับบ้านมาทำบุญกฐินนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube สุหันษาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ